มองอะไรไม่เห็นเลยอะ เอาก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Welcome นะครับ ซีซั่น2 แต่ซีซั่นแรกคือผมเคยเล่นมาแล้วครับ แล้วผมอัดคลิปไปแล้ว แต่ ไฟล์มันพัง ผมก็เลยมาแก้มือด้วยซีซั่น2นี่แหละครับ
เพื่อนหลายคนไหม
2 คนดีกว่ามา
นี่ nightmare
นี่อะไรอ่ะ
หรืออะไรเนี่ย
คนแหลก
มาตรงนี้ตรงนี้
เชื่อไหมไม่มีใครเข้า เล่นหลายคนแล้วมันยากขึ้นเปล่าวะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไร
ปุ๊บ มึงเห็นไอ้ที่มันเป็นอะไรตอนกำลังเข้าเกมอ่ะที่มันโหลดเข้าเกมอ่ะ
เอ็งพูดอะไรอ่ะ เราไม่ได้ยินเลย เสียงเอ็งกระตุกมากเลยอ่ะ
อ้าว เหรอ
โอ้โห ปิง 6,000 โอ้โห 3,000
เพื่อนไม่ต้องห่วง
ตอนแรกปิงไป 7,000 เลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ Object มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้16,000เพื่อนปิง16,000
16,000 เพื่อนโหลดแล้วเพื่อน โอ้มืดมากอ่ะ เฮ้ยทำไม เดี๋ยวนะทำไมเราอยู่ข้างในอยู่อ่ะ
เออพวกเองไปทางไหนกันอ่ะเพื่อนพวก
ฉัน มันหนาวมากเลย ต้องหาไฟละ
เองไปทางไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างบนแล้วเพื่อน
อะไรอ่ะ ปุ๊บเองดูสัญลักษณ์ตรงที่เราเหยียบดิ
ฉัน กำลังดูอะไรอย่าง
ถ้าเองเอาวงกลมออกที่มันคล้าย
ฉันหาเจอ
นี่ไงดูหนัง
เดี๋ยวฉันกำลังหาวะกำลังหา ไม่ อะไรวะ เนี่ยมัน เกมนี้น่ากลัววะ แต่นี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ดาว5แฉกสวยดีว่ะ
น้องแฉกไอ้ตรงนี้คล้ายกับของถ้าเอาวงกลมออกมันจะกลายเป็นของคล้ายๆเมริโอดัสเลยตรงแปะตรงหน้าผาก
คือไม่ใช่เคลื่อนเกินไปไฟแช็กไป
ไป
เอ้า
เทียนเอาคุณติดอะไรอ่ะ
ไอทิวกดวิ่งดิ กดวิ่ง เราจะโกงทันทีเว้ย ถ้าเกิดเรากดวิ่งอ่ะ
มันวิ่งอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวดำตัวดำ
เอาเพื่อนเรามากดตรงดาวห้าแฉกอะเมื่อกี้มันไอตัวเฮียอะไรเนี่ย น่ะมันเนี่ยกูกดตรงเนี้ยเนี่ย
ได้เหรอไหนอะ
เออมีให้กดอะเครื่องหมายคำถามอะแล้วกูกดไปแล้วอะ
กดไม่ได้เพื่อนเรากดไม่ได้ เราไปอีกที่หนึ่งเลยว่ะ
กูกด
นี่
ในกระเป๋าแล้วอ๋อ
เฮ้ยมันทำบั๊กกดวิ่งไม่ได้แล้วอะ เฮ้ยอะไรอะ โอ้โหไม่ห้องกลับหัวไปเลยไงเพื่อน เฮ้ยลองไปกดอันแรกดิแล้วให้มันนำทาง
เออใช่ใช่ใช่
โอเคกดละ
มีกดไหม
กดละกดละ
ไปทางนู้น ทางไหนอะ
ไหนไหนเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวแพ้
เอา
โอ้โหมันกำหัวหมดเลยอ่ะ
งั้นกูกดต่อเลย กูกดต่อเลย กดแล้วเพื่อน
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปไหนต่อ
ไปไหนอะหน้าจอกูสั่นอะหน้าจอมันสั่นมะ
ได้3แล้วเหลือแค่2ฉันจะควรดูรอบๆในบ้าน
เรากำลัง เหลืออีกสองอันเรากำลังจะใช้คาถาอัญเชิญนะ
มันเชิญที่อะไรวะ โอ้
คาถาอัญเชิญมันต้อง
อุ้ยอุ้ย
อะไรเชิญมันต้องใช้เลือดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
อะไรอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยใครผลักเราวะ ทิวเมื่อกี้ใครผลักเราไม่รู้
มันผ่านบันได กดยัง เหลืออีกหนึ่งอันจะใช้คาถาอัญเชิญแล้วเพื่อน ห้องไฟปะ
ไม่รู้อ่ะ ลองหาดู
อ่ะ เพื่อนไปไหน
แล้วเพื่อน ไปไหนอ่ะ
อ๋อห้องนอนห้องนอนห้องนอน ห้องนอนห้องนอนเพื่อนอ้าว เพื่อนอยู่ชั้นแรก
โอเคเดี๋ยวเราไปกดให้
อ้าว
อ้า
อะไรอะไรเหมือนอะไร
โดนจำไหมเนี่ย
กดแล้วเพื่อน
ไอ้เพื่อนอย่ารีบกดสิเรายังไม่ได้ไปไหนเลย
คาถาอัญเชิญแล้วเพื่อน เราใช้คาถาอัญเชิญแล้วเพื่อนไม่โผล่อ่ะเพื่อนเอ้ยทำ ใครวิ่งเร็วจังวะ
อืม มึงก็
ปุ๊บเมื่อกี้วิ่งเหรอไหนลองวิ่งดิ
ไม่ได้วิ่ง
แต่ทำไมมันเร็วจังวะ เพื่อนน่าจะเล่นในคอมนั้นน่ะ
ดูเก่งจัง เทียน อันสุดท้ายเหรอ
ห้องไหนอ่ะ อ้าว
เอามืด
อุ้ย
behind ด้านหลังเอ้ยไม่ใช่
โอ้โหอะไร
behind ดิ shadow อะไร
เอ็งอยู่ไหนกันนะ
เอ็งก็มาดิ ตามมาสิ โอ้โห โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีไฟอะมันมืดเกินอะ ใช่จริงด้วยทิว
เสียง
หายไปแล้วอะ
อะไรอ่ะ หรืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระถางเชิญ
อ๋อ เฮ้ย
เพื่อนเราจะ เอากระถางเชิญมาสู้กับกระถางเชิญ เออเอาอะไรอ่ะ
เปิดเปิดเปิด
ประตู
โอ้ต้องหารหัสไอ้บ้า
เปิดแล้ว อืมรหัสจากรหัสเก่าอ่ะ413
นี่ไง 1 3 5 7 9 2เอ้ยเดี๋ยวนี้กูจำได้แล้วแหละ นี่ไงทิว 1ตรงนี้ V ขีดขีดทิว 7 7 7ก่อน
กูงงอ่ะเพื่อน
ทิวทิว 7 7อัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ 4โอ้โหเดี๋ยว
74อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง2คือ5
แล้วมีอะไรต่อ
7 5
สามชั้นสามเหรอ
3 4ใช่ป่าวะ
ไอ้ตรงเพื่อนปุ๊บตรงเพื่อน เดี๋ยวไปดูให้แน่ใจก่อนไหนเพื่อนอยู่ไหนวะ
7 5 3
มีเพื่อนอยู่ห้องนี้
เดี๋ยวนะอันขอดูอันที่4ก่อนได้ไหมอันที่4มันผิดป่าวะ
อืม ของเพื่อนเป็นสามแล้วก็
อ๋อ
IX อ่ะสาม
ทิว
ของเพื่อนเป็นสาม I
4 IV
สามแล้วก็มี I แล้วก็ X คืออะไรวะ
เอา I และ X เหรอ ไอ้บ้าเอ้ยไปนึงขอไปดูเลขก่อนว่าคืออะไร
อ่า
I แล้วก็ X เหรอ9ทิว7 7 7อะไรวะ7 9 3 4เดี๋ยวเขียนให้
โอเค
7 9
หน้า
3 4เอ้า ไม่ได้เหรอ75
เฮ้ยเปิดได้แล้ว
อ๋อ
7594
7594
กูเรียงจากด้านล่างอ่ะด้านล่างมันมี74 ใช่ปะล่ะ
เออว่ะ เออแล้วกลัว79ทำไมวะที่จริงก็ต้อง75เอ้ยหยิบไฟแช็กไฟแช็กเอี้ยกูเห็นไฟแช็ก
เอ้ย
ได้เลยเอามาสองอันเลย <laughs> โลปากไปเถอะ
โอ้โห
โอ้เขากดไอ้เหี้ย
ไปทางไหน
เออคือเราอยู่ตรงขีดขีดเว้ยข้างล่างอ่ะ ทิวเราต้องขึ้นไปทางไหนอะข้างบนมั้ง โอ้มันดูงงมากเลยอะ
ไอ้แดงๆนี่เส้นทางหรือเขามงกตวะ
เสียงเดนี่กูนึกว่าขี้เลื้อยเนี่ยทิวเราต้องไปทางนี้ทางขวา อ่ะอย่างแรกเลยเราต้องไปทางไหนดี ทางขวาก่อน
นะทางซ้ายมันมา
โอเค
ขวาปะไปขวาเธอเพื่อน อ้อมไกลอยู่อะ
กูไม่ได้บอกไปขวานี่ เฮียมืดจังวะ เฮีย เกินไป
เดี๋ยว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  อ๋อ นี่มันต้องไปทางนี้ปุ๊บไอ้เหี้ยโอ้โหไปเดินวน นี่เพื่อนมาทางนี้มาทางนี้
เฮียเทียวเพื่อนกำลังโดนฆ่าอุ้ย
นี่ทางนี้ปุ๊บทางนี้ทางนี้เราต้องไปทางนี้เว้ย
เพื่อน เราไปอีกทางนึงดีกว่า
มันมีเทียนอยู่ไม่ต้องเปิดไฟเยอะก็ได้ มันมีรันนะมันมีให้วิ่งปะปุ๊บ
มี
มันมี stamina แต่กูไม่มีปุ่มวิ่งอ่ะ
เฮียเกมกระจอก มองอะไรไม่เห็นเลยอะ จิวไปไหนผิดทางแล้ว
ไม่มันไปทางนั้นแล้วไงเราต้องไปทางนี้
มันมาหาเราแล้วมันหายไปแล้ว ควายเอ้ยทิวคือเมื่อกี้มันมาแล้วมันโผล่มาแล้วมันหายไปแล้วแล้วมันไม่มาทางนั้นแล้ว โอ้ทิว
เราต้องไปสองทางเราต้องไปสองทาง
เราต้อง ไปสองทางมีคนตายแล้วก็จบแล้วเว้ย
เอาจริงเหรอโอเค เอาไงดีวะ
เราต้องไปทางขวา อ๋อรู้แล้วจุดแดงๆคือทางให้เราไปเว้ย
ไง มึงเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้ดิเพื่อน มึงไม่รู้อ่ะ
อ้าวก็กูรู้นานแล้ว
มันไปได้สองทาง ทางที่ใกล้ที่สุดก็คือ
ขวาไอ้ซ้าย
ซ้ายใกล้สุด โดนก็โดนด้วยกันอ่ะ
เร็วมากมึงวิ่งเร็วมากเพื่อน
เอ้ยเพื่อนเกินไป อ้า
ไอ้โง่
ไอ้ ดิ โอ้โหเหี้ย สัตว์เอ้ย
ล่อมันไว้ก็ดีเหมือนกันนะ มันอยู่เองไหม ฮัลโหลเงียบทำไมวะ
ทางเยอะจังวะเฮีย อ้าว
เพื่อนมันอยู่กับเรา
เฮียอะไรวะ ทิว
<laughs> มันอยู่กับเราเพื่อน
แล้วมึงตายทำไมอ่ะโอ้โห กูต้องเริ่มใหม่เลย
ไม่ ถ้ามันอยู่กับเองเองคิดว่า
ไปอ่ะมึงอยากโง่สิ ต้องให้เพื่อนนำ กูบอกไว้ก่อนนะมึงระวังหลังด้วย โอ้โหตาย ไอ้เหี้ยเพื่อถอยหลัง <laughs> เพื่อถอยหลังเหมือนถอยหลังอะไรสักอย่างเลยลูก คือมันดูไม่ได้นะว่ามันมาตอนไหนอ่ะ
มันมีเสียงแบบงี้
กูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย โอ้โหเหี้ย ใครตายอีกวะ มันยังเดินอยู่เพื่อน ทิวอย่าโดนหลอกนะเว้ยตอนเนี้ย
ดูอยู่ เพื่อนไปไหนกันนะ
ไปหาที่ใหม่แล้ว เคลียร์ เพื่อนมึงจะวนกลับไหม เอ้ยโอ้อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ทิว
อืม
มึงทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อน เดี๋ยวกูขอดูแผนที่ใหม่ก่อนเมื่อกี้มันมาได้ไงอ่ะ ไม่เราไม่อยากเป็นตัวถ่วงเราอยากเป็น นี่มันอยู่นี่เดี๋ยวเราเดินชนมันเอง
เศรษฐี จรสิจรสิ
มันอยู่จุดมันว้าไปแล้วเพื่อนเมื่อกี้มันมาจุดเริ่มต้น
เพื่อนมันมาหาเราแล้วเพื่อน อ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ยกูไม่มีไฟแช็กแล้วเพื่อน
เอ้าใครเดินเพื่อนวนกลับมา <laughs>
เฮ้ยกูแล้วล่ะมึงเตรียมดู
เหลือมึงแล้วปุ๊บ
jump scare ได้เลยเพื่อน
เออ
เอากูชนะแล้ว เอา กูชนะแล้วเพื่อน <laughs> ไอ้ทางยาวๆมันน่าไปดิ อ๋อนี่ไง อาเจนอะไรอ่ะเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อน นายโอเคไหม ปีศาจมันแข็งแกร่งมากเลย เขามีพลัง <laughs> ฉันต้องการที่จะไปปก แล้วพูดอะไรอย่าง ไอทิวเองเห็นอะไรไหมทิว
เห็นดิ เห็นผู้หญิง
เห็น
ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
<laughs> กูไม่ได้ทำอะไรหรอก
แล้วมึงไป คาซีนตอนที่กูอยู่ในเขาวงกตนะโอ้โห
อ้าวเหี้ย วิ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 อ้า ไอ้กูกระเด็นเลยอะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน นายต้องออกไปนะอุ้ยโอ้ยทิวกูรอดได้ไงวะ ไปอะ
<laughs>
กูรอดได้เพื่อนเอา โอ้โห เอาทิวหายไปไหนอะ
ไอ้ปุ๊บ
ทิวเพื่อนมาแล้วด้วย
อ๋อ โดน
เหลือแค่เองคนเดียวอะ
ก็มันคาซีนนะ
โอ้โหเอาทิวมาแล้ว เอาทิวหาไป คืออะไรอ่ะ ไม่ อะ อะไรอ่ะ เสียงระฆัง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หกไอ้นี่เนตรวงแหวนของซาสึเกะ อ๋อไอ้กด มันให้กดเพื่อนกดแล้วทำอะไรได้อะ
The Sun เหรอ นินจาดวงอาทิตย์อะไรอย่าง
อ๋อดวงอาทิตย์เหรอมันให้กดอะไรอะปุ๊บ
ค่อยๆกดทิวแป๊บนึงอย่าเพิ่งกด อันแรกคือดวงอาทิตย์
อ๋อนี่ไง
อันแรกคือดวงอาทิตย์ แล้วก็อันที่สองคือนินจา
นินจาไหนวะนี่นินจา อ๋อ อ๋อเดี๋ยวถ้ากดผิดอันนึง เดี๋ยวกดดวงอาทิตย์ใหม่
กดใหม่ กดยัง โอเค
กดละ นินจา
แล้วก็อันต่อไป
อันนี้สาม
ทอร์นาโด พายุ
เอ้าเพื่อนกดอะไรอ่ะเพื่อนมันกดไอ้อันเนี้ย กดใหม่กดใหม่ ทอร์นาโด โอเคแล้ว
ต่อไป
ต่อไปอ่ะ
We Waiting the Storm ไฟฟ้า อุ้ยโอเค
นี่ไง
จะทำนั่นจะทำมันเหรอ อะ อย่างไรวะมันตาย
เสียงทำไมเสียงมันเป็นแบบ
ใช่นั่นก็คือนาย ฮะไม่ใช่แล้วไม่ใช่
นั่นก็คือนายแต่ทำไมนายไปนอนอยู่ตรงนั้นนะ
She is อะไรวะ
This is a pool.
ไอ้เป็นคนที่แย่มากเลยนะ เพื่อนกูนึกว่ามันเล่นเป็นนะเนี่ย เอาวิญญาณของนายมาให้ฉัน
ไม่เอาอ่ะไม่ให้เดี๋ยววัวตาย
ไอ้เหี้ย <laughs> มึงท้อใจเร็วจังวะ เล่นเสร็จ อุ้ยอะไรอะ แล้วจะบอกได้
และแล้วฉันก็ตาย
bad ending อะ bad ending อะเอ้า จบแล้วแค่นี้เหรอ
วัดง่ายยังวะง่ายกว่า part หนึ่งอีก part หนึ่งกูเล่นเป็นชั่วโมงเลย
1,100มันโคตรยากเลยอะยากแบบโคตรยากเลย นะครับขอบคุณ ที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ถือว่าค่อนข้างสนุกอยู่นะ เนื้อเรื่องภาคแรกนี่ค่อนข้างยาวนะแต่ภาคที่2นี่ค่อนข้างสั้นไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยรอซีซั่น3มาดีกว่า น่าจะอีก หลายปี